แล้วคลิปนี้มาส่องนก นกตัวดำๆนี่นกไก่นาท่านผู้ชม นกไก่นา นกไก่นาติตัวดำๆนี่ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นนกไก่นาที่เต็มบึงละหานเลย อยู่ตรงนาเนี่ย <coughs> นกไก่นา เอ่อนกไก่นา เป็นนกไก่นาตัวดำๆนี่ก็เป็นอีกนกชนิดหนึ่งอยู่ในในบึง เป็นนกปากห่างพุ่นท่านผู้ชมพุ่น นกปากห่างพุ่น นี่นกไก่นาท่านผู้ชมในบึงพุ่นขวนกระลิ้นอยู่เด้อพุ่นน่ะ ขวนลิ้นเด้อพุ่นน่ะในบึงละหานท่านผู้ชม เออนี่ขาวน้ำขาวๆในบึงละหานทะเลน้ำจืดท่านผู้ชม นี่นกนกนกไก่นา เบิ่งจะหาทายนกกระทุมได้บ่ตัวใหญ่ๆนี่ นี่นกไก่นาท่านผู้ชมนกไก่นาตัวดำๆนี่ นกไก่นา นก นกไก่นาแต่มีนกไก่นานี่มีนกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำต้องลงไปถ่ายในบึงท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่ง นี่ล่ะ นี่ก็ ลงเป็นเป็นโมเป็นโมเป็นฝูงเป็นฝูง นกแต่ละชนิด เออ นกแต่ละชนิดเนี่ยลงเป็นฝูงเป็นฝูงนกปากห่างนกกระยาง นกเตี้ยวแวดตินกเขาโตน้อยๆฮ้องแก๊ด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 นี่ นี่ก็ถือว่านี่ก็ เต็มบึงแล้วท่านผู้ชมนี่บึงละหานเต็มบึงแล้วนกเต็มบึงเลย เลาะริมบึงเนี่ย วันนี้ฝนก็ตกลิ้นหมดเนี่ย ฝนตกลิ้นท่านผู้ชม เอามาเบิ่งมาเบิ่งนกมาส่องนกเนี่ย นกไก่นาเกิดนกไก่นาตัวดำๆมัน ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์เอาเบ้อจุกไก่ซูมเข้าไปใกล้ ซูมเข้าไปใกล้ท่านผู้ชมเนี่ย นี่ก็เป็นภาพมุมกว้างบึงละหาน ฝนตกในบึงละหานขาวเตือนๆพุ่นนี่ก็จะซูมเข้ามาใกล้ๆ ให้ผู้ชมได้เบิ่งนี่นก ผู้ใดมาเบิ่งก็มักมักส่องเบิ่งนกก็มาบึงละหานได้ เอ่อบึงละหานที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ มีนกนานาพันธุ์เกิดขึ้น มีนกนานาพันธุ์เกิดขึ้น นี่ ชุ่มน้ำเกิดขึ้นในบึง บรรยากาศบึงโบ้นไกลๆพุ่นนี่นกนี่ท่านผู้ชมนี่นก นี่ก็นกนี่บึงละหานพูนกว้างๆไอ้พูนหุ่นท่านผู้ชม ทางขาวโอเติร์ดพุ่นน้ำเต็มเลย ฟันตำบลละหาน ตำบลละหานท่านผู้ชม นี่ นกกระห้องเนี่ยว่าเต็ม คลิปนี้ก็